ทำไงดีวะ
อย่างกึ่ม
เฮ้ยคนดูตอนนี้คนดูเห็นภาพใช่ไหมแต่ผมไม่เห็นนะ จอเป็นไรวะ ไอเดียวเราจะไปไหนนะ
ไปเซ็ตของพี่เซ็ตของเซ็ตของ
โอเคเซ็ตของเสร็จแล้วพี่ขอตมรอบนึงนะ
ได้พี่ ทำ cash นะพี่บอล ไอทาง manager แล้วก็เอ็นทานเรื่อยๆ
แจ้ง เป็นไรอ่ะ ฮะ ไม่จอมันไม่ติด ไปนึงผมต้องปรับในจออ๋อโอเค ปุ่มเปิดอยู่ตรงไหนวะ ปุ่มนี้อ่ะ Display Port
ตีพังจนจอพัง55
เฮ้ยจอมันไม่ติดจริงไอ้เนี่ย เฮ้ยสาระ คือแม่งดับไปรอบนึงแล้วแม่งดับไปเลย No sync ก็เฮียแล้ว no sync ติดแล้วมันไม่ติดมันไม่ติดมันติดแค่จอ stream อะ แต่จอหลักผมมันไม่ยอมติด ไอ้เฮียมันเป็นเพราะอะไรวะ เฮ้ยจอพังเหรอ ไฟที่สองบอกน้องสู้ๆ ไม่กว่ามันจะไฟนานอยู่ ไปดูไปดูขออภัยขออภัย เฮ้ยมันจะพังได้ไงวะ ผมแค่พับจอนะ พับแบบกดพับจอรอบนึงอะจอดับเลย แล้วก็หลังจากนั้นจอก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย display 12แป๊บนึงนะท่านผู้ชมสักครู่สักครู่ มันต้องเข้าอยู่นี่หว่าเนี่ย มาไหมมาไหมเข้าไหม เฮ้ยจอ มาแล้วใช่มาแล้วเสียงมาแล้วใช่ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้จักจอแม่งเป็นอะไรวะ อย่ามาเป็นอย่างนี้บ่อยเด้ออย่างนี้เสียเซลล์เด้ออย่างนี้ ทันเวลาทันเวลาน้องๆโอ้ยทันเวลาครับทันเวลาทันเวลา <coughs> พระเอกมาตอนจบ คนจะเต็มไม่เต็มผมไม่รู้ แอดแล้วเข่งแล้วโอเคสู้ๆน้องแอดเรียว แอดเรียวไหวอยู่แล้วล่ะกับ MKK อะ แต่เมื่อกี้จอดับทำใจเสีย แม่มีอะไรให้ลุ้นตลอดเลยน้องชาย ไหนดูดิ โอ้สบายชิวไม่มีติดโอ้ชิว มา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  มามาฮักเท้าฮักเท้าเข้าไว้เลย
Yeah, I'm staying hot town ฉันอยากเจอกับเธอไม่ใช่แค่ครั้งคราว
ไปเลยไปเลยน้องไปเลยไปเลยไปเลยความแรงความแรงเข้าแป๊บเดียวความแรงเข้าแป๊บเดียว <coughs> เออ สวยระบบรัน ไปปึ๊บมาละไอดิวของไอเขาเรียกอะไรสถิติ43คิวกูหายหมดเลยโดนล้างโดนคอมล้าง สัตว์เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลขขายปะ
เลขไอ้นี่1766
มีเหล็กโอปอขายปะ
เอาให้ถึง100หน่อย อย่าปั๊มอย่าปั๊ม ไปน้องได้แล้วป่ะเอาของเลย
มันเก่งกว่าเราอ่ะแต่เนี้ยมึงยังสู้ได้ไง
มาแล้วน้องชาย
มึงสู้ได้แต่มึงอย่าได้ใจจนเกินไปว่ามึงจะชนะ100ตอนเนี้ย
มีน้องมีไปเลยไปเลยน้องพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
50อยู่เว้ย
ไอ้บอล
ล่างมารอ
เซตของยังเพื่อน
แจ้ง
เซ็ตครบหมดแล้วเซ็ตครบหมดแล้วเซ็ตครบหมดแล้ว
โอเคโอเคเพื่อน
ขาวอ่ะก่อขาวเอาติดตัวไปด้วยนะ
เดี๋ยว
พี่บอลมาดีเร็ว
มาอีก3เซตอีก3เซตมึงเอาให้ขาดไปเลย
เรียกยาวยา
บางบอลสู้ๆนะ
พี่บอลสู้ๆ
ครับผมขอบคุณครับไหนไหนเดี๋ยว
หัวชมพูพี่หัวชมพูเนี่ยมีรถเดี๋ยว
ไหนนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นหวานใจบิ๊กโจ๊กเหรอ
หา
โอ้ย
คือทำอะไรพี่โจ๊กไม่ได้ต้องมาทำตรงนี้พี่บอล
หนีเลย
IC ไม่ใช่ไง
ไม่หมายถึงว่า OC อ่ะผมจะขอตัวบิ๊กโจ๊กอ่ะไปเที่ยวกับผมอ่ะวันที่21เนี้ยปล่อยไปได้ไหมอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ยต้องชวนมีรถไปด้วย
เชิญค่ะ
จะมาด้วยไหมครับงี้มาด้วยไหม
ยังไม่รู้เลยค่ะ
มาด้วยก็ได้นะครับ